สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ JJ Channel ค่ะ วันนี้ JJ เข้าครัวนะคะ จะไปทำบัวลอยสามสีไข่หวานนะคะ แต่วันนี้หน้าตาของบัวลอย JJ จะแปลกๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูว่ามีส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบอะไรบ้าง ตาม JJ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบนะคะ JJ ใช้เป็นสาคูสีๆนะคะ ไม่ต้องผสมสีนะคะ นะคะมีสีนี่สีรวมนะคะ ในสาคูสีเขียว สีแดง ส่วนสาคูสีขาว เจเจทำเป็นสีน้ำเงินก็ต้องใช้ดอกอัญชันนะคะ ส่วนสีส้มนะคะ เจเจใช้แครอทกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ ผสมกัน ส่วนส่วนผสมนั้นอย่างละ1ถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างอย่างละ1ถ้วยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ถ้วยตวง อันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวค่ะ1กระป๋องนะคะ เจเจใช้400มิลลิลิตร400นะคะ หรือ1ถ้วยตวงนั่นเอง เกลือ1ช้อนชาค่ะ แล้วก็สปาเกตตี้ แปลกจังทำไมเจเจใช้สปาเกตตี้ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ1กระป๋องนะคะ ใบเตยหอมค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ1ถ้วยตวงโดยประมาณค่ะ เจเจทำสีส้มก่อนนะคะนี่ค่ะ เอาแครอทไปต้มในน้ำเดือดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้แครอทนิ่มนะคะ แล้วค่อยมาบดค่ะ แครอทก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เรามาเริ่มจากการทำสีส้มก่อนค่ะ บดแครอทนะคะ บดให้เละเลยค่ะ ตอนนี้เนื้อแครอทก็เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับแป้งค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ1ถ้วยค่ะ นี่ค่ะ ใส่แครอทบดลงไป เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ น้ำเปล่าอุณหภูมิของห้องนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆนวดนะคะ เติมน้ำได้เรื่อยๆนะคะ สีต่อไปค่ะสาคูสีน้ำเงินค่ะ ใช้ดอกอัญชันนะคะ ลองนวดดูนะคะ ถ้ายังไม่ได้ก็เติมน้ำลงไปอีก นี่ค่ะเสร็จดอกอัญชัน ขยำให้เข้ากันนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะก็พักทิ้งไว้นะคะให้เม็ดสาคูนั้นอืดนะคะ ต่อไปเป็นเม็ดสาคูสีแดงค่ะ เทน้ำลงไปค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ให้เม็ดสาคูอืดนะคะ ต่อไปเป็นเม็ดสาคูสีเขียวค่ะเติมน้ำลงไปค่ะ พักทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เม็ดสาคูนั้นอืดนะคะ สีสุดท้ายนะคะสีรวมค่ะสีรวมมิตรนะคะใส่น้ำลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะพักทิ้งไว้ ให้เม็ดอืดนะคะ จากนั้นนะคะก็นำแป้งมานวดนะคะเพื่อให้นิ่มนะคะ แป้งสาคูสีเขียวค่ะ นวดให้นิ่มเลยนะคะ แป้งสาคูสีแดงค่ะเช่นกันค่ะเอามานวดให้นิ่มนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะถ้ามันแห้งก็เติมน้ำได้นะคะ ค่อยๆนวดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสุดท้ายค่ะสีผสมค่ะเติมน้ำไปหน่อยนึง แล้วก็นวดเช่นกันค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ สีส้มค่ะ สีส้มหรือสีเหลืองนี่แหละค่ะ นี่ค่ะลูกขนาดนี้ค่ะ เริ่มจากปั้นสีม่วงก่อนนะคะ ปั้นให้พอดีคำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีน้ำเงิน ทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาลองทำสีอื่นกันบ้างนะคะ สีแดงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีแดง เรียบร้อยค่ะ สีแดง เสร็จแล้วค่ะ สีเขียวค่ะ เดี๋ยวมาลองสีอื่นบ้างนะคะ สีเขียวเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นสีผสมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีผสม สีรวมมิตรค่ะ บัวลอยปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ต้มบัวลอยกันเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็นำบัวลอยลงไปต้มนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็นำบัวลอยลงไปต้มค่ะ ต้มทีละสีนะคะ ใส่สีเขียวตามลงไปค่ะ ตามด้วยสีม่วงค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดก้นหม้อ ตามด้วยสีแดงค่ะ ต้มพร้อมกันเลยนะคะเพราะหม้อใหญ่ค่ะ ถ้าบัวลอยลอยขึ้นนะคะแสดงว่าสุกแล้วค่ะ ก็ให้ตักออกนะคะ เอาบัวลอยที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ หน้าตาบัวลอยของเจเจค่ะปั้นเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ยากมากเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะการต้มน้ำกะทินะคะ ใส่หางกะทิลงไปค่ะ1ถ้วย ตามด้วยใบเตยหอมนะคะ ต่อด้วยหางกะทิค่ะ1ถ้วยตวงค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ1ถ้วยตวงค่ะ เกลือค่ะ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะเจเจเคี่ยวไว้ค่ะ ประมาณ5ช้อนโต๊ะค่ะ คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ถ้าใครชอบหวานนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มลงไปได้นะคะ เมื่อน้ำกะทิเดือดได้ที่นะคะ ก็นำมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ 1ถ้วยตวงค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เมื่อน้ำกะทิเดือดได้ที่แล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ มาดูหน้าตาของบัวลอยนะคะ ที่เจเจต้มเสร็จแล้ว เอามาพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้หน้าตาจะคล้ายๆโควิดนะคะ เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ น่าทานไหมคะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจเจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจเจด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ